สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาดูไพ่สามใบกันต่อเนื่องนะคะสิบดอกดำหกดอกตัด คิงดอกตัดค่ะ นั่นก็หมายถึงการสิ้นสุดปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับทางการเงินหรือโปรเจกต์ใหม่ๆทางด้านการเงินค่ะ ซึ่งปัญหานี้ได้รับการแก้ไขโดยการที่ปัญหาเก่าสิ้นสุดไปแล้ว แต่ก็จะมีปัญหาใหม่ก็คือโปรเจกต์ใหม่ๆที่เรายังไม่รู้ยังไม่ทราบในเรื่องของการพัฒนาเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นมาใหม่แล้วก็สิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นหลายๆอย่างค่ะว่าง่ายๆก็คือว่าสิ้นสุดปัญหาเก่า สิ้นสุดเหตุการณ์เก่าเรามาเริ่มเหตุการณ์ใหม่ที่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่ก็พยายามที่จะไขว่คว้าและทำให้เรียนรู้ให้สำเร็จได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ได้ไปถึงขั้นระดับหัวหน้าแล้วก็ผู้บริหารสูงสุดเลยก็ว่าได้เลยล่ะค่ะ จบไพ่ทำนายสามใบนี้แล้วนะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ